กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้หลายแนวทางนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้องสาวโซ่จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเน้นๆแข็งๆของเรานะคะ พี่ๆรูดเท่านั้นนะคะ ถึงจะชนะนะคะ ถ้าไม่รูดก็มีข้าวอยู่ไม่เชิงกับหลุดเลยนะคะ เงินหลายนะคะ เหนื่อยนะคะ วิ่งตามแนวทางนะคะ วันนี้ <laughs> วันนี้นะคะ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานไปซื้อของนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำแนวทางไว้นะคะ ก็เลยหอบเลยนะคะ พี่ๆ64นะคะ เข้านะคะ64 29นะคะ29จับชุดวีนเข้า29 14นะคะ จับชุดวีนเข้านะคะ น้องสาวโซ่ก็ให้เข้านะคะ14ตัวเน้นตัวชอบ43ไม่ได้เอานะคะ เสียดายแต่รูด4มานะคะ จับชุดวีนเข้านะคะ43นะคะ43มาจับชุดวีนนะคะ38นะคะ จับชุดวีนเข้านะคะ38 238โอ้ยเข้า2 3ตัวด้วยนะคะเนี่ย238นะคะพี่น้อง64มานะคะเด้งๆเลยนะคะ87เราก็หลุดนะคะ55เบิ้ลหลุดนะคะ สรุปแล้วหลุด4นะคะหลุดแค่พี่วีนะพี่วีไม่มานะคะ พี่วีนอกใจ4นะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมของวันนี้กันนะคะ เสียงเริ่มไปแล้วพี่น้องคะเสียงน้องสาวโซ่เริ่มจะไม่มีแล้วนะคะ เริ่มจะแบบแห้งไปแล้วนะคะสำหรับ ใบน้อยหอยสังนะคะ ก็จะเป็น51นะคะ บวกลบคูณหารได้เบิ้ล33นะคะ90นะคะ บวกลบคูณหารนะคะได้26นะคะ26ก็อย่าลืม29นะคะ3 4นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ก็ได้ 23นะคะตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น0 7นะคะบวกลบคูณหารนะคะได้16นะคะหรือติด9ถ้าชอบก็ตามถ้าว่าคำนวณได้16เพราะว่าตัวที่ก่อนไม่ได้กลับก็คือคำนวณได้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ0 9 3ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะคะที่จะมาสุดซอยนะวันนี้นะคะ093นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า ขอรูดศูนย์แล้วกันนะคะ ในใจเมื่อคืนเล็งไว้เป็น9นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนอกใจนะคะมี0 1 1 0 0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0นะคะ06 6 0 0 7 7 0แล้วก็0990นะคะ08ไม่ได้เอานะคะแต่ถ้าใครจะชนะต้องรูดเอานะพี่ๆแม่ๆจ๋า ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น3003 0990 0770 0110แล้วก็0660 1 2 3 4 5จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า